สองอามุกดาค่ะใกล้ถึงวันเกิดคุณเข้มเขาแล้วยังไงดีคะเราอ่ะคิดหนักเลยไหมคะ
ค่ะ ทำไมต้องคิดหนักอะ
ของขวัญเขาไงเธอ
ก็คิดไม่หนักค่ะ ก็พอจะเดาได้ว่าเข้มเขาใช้อะไรบ่อย
อืม
คือมีในใจแล้วเหรอมุก
ๆ มี มีในใจแล้วค่ะ
อุ้ย
เป็นอะไรครับ
อ้าวบอกตรงนี้เลยเหรอ
คิดนาน
อ้าวเหรอ จะไปเซอร์ไพรส์เขา
<laughs>
บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
อ๋อ
คิดนานไหมคะสำหรับของขวัญชิ้นนี้
ก็ไม่นานค่ะ เข้มเขาก็
อืม
คือเขาจะมีของหลาย ๆ อย่างที่เขาจะใส่บ่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็พอจะเห็น เราก็คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้
ต้องแอบไปสืบมาก่อนไหมว่าจะต้องเป็นอะไรดีอย่างเงี้ย
ไม่สืบนะคะ เพราะว่าคือเราอะพอจะรู้ว่าเขาชอบอะไรที่แบบเห็นบ่อย ๆ เลยเห็นประจำอยู่แล้ว
เออ
ใช่
คือรู้ใจเขาอยู่แล้วว่าเขาชอบอะไร
หนูก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะชอบไหม แต่ว่าคิดว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาใช้บ่อยอะ
อืม พอจะใบ้ได้ไหมว่ามันคืออะไรของใช้เครื่องประดับหรืออะไร
รู้สิ
<laughs>
ถ้าให้คือรู้เลยเหรอ
ค่ะก็ก็คงเป็นเครื่องประดับ
อ๋อราคายังไงบ้างคะสมน้ำสมเนื้อไหมคะ
เขาอะ สมน้ำสมเนื้อไหม ก็ประมาณนึง ก็กำลังสวยงามค่ะ
อืม
ไม่มากไม่น้อยเกินไป
คือเขาเปย์เราหนักมากก่อนหน้านี้คือครั้งนี้เราก็ต้องเปย์เขาหนักพอสมควรใช่ไหมหรือยังไง
เราต้องทับถมเหรอคะ
<laughs>
เราต้องทับถมกันว่าใครจะให้มากให้น้อย ก็คือหนูเน เอา เอาเป็นว่าเน้นว่าเรา เราชอบแล้วเราคิดว่า
อืม
เขาใส่แล้วสวยแล้วกันค่ะ
อืมอืม
เขาจะรู้ไหม เขาจะไม่รู้ใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้
เขาไม่รู้เขากลับแล้ว
อ้าว
เขากลับไปแล้ว
เขากลับไปแล้วเขาไม่รู้หรอก
โอเค
จะมอบให้เขาวันไหนคะ
ถ้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีโอกาสได้ไป ก็ ก็คงได้วันนั้น
ก็แสดงว่ามีลุ้นใช่ไหมว่าในงานแฟนมีตของเข้มคุณมุกดาจะเข้าไปเซอร์ไพรส์
เรามาดูเวลากันอีกทีค่ะ
เออแต่ถ้ามีโอกาสหรือมี
ถ้าถ้ามีโอกาสมีจังหวะยังไงก็
จังหวะก็อาจจะไป
ก็ไปค่ะ แต่ว่าให้เขาใช้เวลากับแฟนคลับเขาให้เต็มที่ก่อน
อืม อยากจะอวยพรอะไรเขาผ่านผ่านสื่อไหมคะในปีนี้วันเกิดของคุณเข้ม
ได้ค่ะก็วันเกิดเข้มปีนี้นะคะ
อืม
มุกก็ขอให้เข้มมีความสุขมากๆ ก็ดูแลตัวเองแบบนี้ตลอดไปนะคะ ค่อยๆ ไม่ต้องค่อยๆหรอกดีขึ้นแบบนี้ แล้วก็เป็น เป็นคนที่นิสัยแบบนี้ตลอดไป เป็นคนที่น่ารักกับทุกๆคนแบบนี้ตลอดไป ก็ Happy Birthday ค่ะเข้ม
อืมอ่ะโอเคค่ะสั้นๆได้ใจ
โอเค ขอบคุณครับสั้นๆได้ใจความ
<laughs>
อ่าถ่ายรูป